Most wanted and blessed beats on production. It's your boy, R I O. I came from the bottom to the top.
กลายเป็นหนุ่มหน้าใสขวัญใจสาวๆไปแล้วณวินาทีนี้สำหรับหนุ่มพอร์ช ศรัณย์เพราะไม่ว่าจะหันซ้ายแลขวาช่างน่ารักทุกมุมมองจริงๆจะให้อยู่นิ่งคงไม่ได้แล้วล่ะค่ะมาร่วมกันปฏิบัติภารกิจควักหัวใจหนุ่มสไปซี่คนนี้กันดีกว่า
Going on bait, every day grinding, my writing is frightening, set 'em on a life. The man that I know, they were doing life. Locked up, I was doing that with a bar. Smoking weed, I was getting high every day, paranoid, coming up far.
พอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์หนุ่มหล่อก้านยาวที่พกพาความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนนี้เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เรื่องดีกรีความเสียของหน้าตาไม่ต้องพูดถึงใครเห็นก็ต้องมองอึ้งไปชั่วขณะอะไม่ได้โม้นะคะไม่อย่างนั้นคงไม่ได้กระโดดมาโลดแล่นในวงการบันเทิงหรอกค่ะซึ่งหนุ่มพอร์ชก็เริ่มด้วยการชิมลางงานโฆษณาเดินแบบถ่ายแบบและถ่ายมิวสิกวิดีโอกระทั่งมีโอกาสได้โชว์ฝีมือในภาพยนตร์เรื่อง Sorry Saranghaeyo เการักที่เกาหลีและสามารถคว้ารางวัลดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมสาขาภาพยนตร์จากเวที Top Award สองพันสิบ มาครอง
พี่ลิซ่าครับ
ว่าไงครับ
คือบริษัท เจ วาย พี อยู่ที่ไหนล่ะครับ
อยู่ที่กรุงโซลไงครับว่าจะน้องมีอะไรล่ะจ๊ะ
<laughs> ผมว่าจะไปออดิชั่นนะครับ
โอ้ยตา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 ยเพอเจอร์กล้าคิดได้ยังไงเนี่ยโอ๊ยไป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 เสียเวลาไป
เอายัง
นับด้วย
หนึ่งสองสามเดี๋ยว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 
เร็วสิวอนเร็ว
เอ่อ ตื่นเต้นครับผมเป็นรางวัลแรกเลยครับของชีวิตครับผม ก็เอ่อขอบคุณ TV Pool ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ติ๋มนะครับที่ทำให้เกิดรางวัลนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับขอบคุณเอ่อพี่พจน์อานนท์ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงโหวตเลยครับผม ขอบคุณครับ
จากนั้นมาความฮอตของหนุ่มพอร์ชก็เริ่มมีเป็นทวีเท่าสาวประเภทหนึ่งประเภทสองตีตราจองเป็นว่าเล่นแหมก็หล่อซะอย่างนี้ใครจะอดใจไม่สนับสนุนได้เลยคะงานนี้พลพรรคคนรักพอร์ชก็ออกแรงเชียร์สุดฤทธิ์ทันทีที่หนุ่มพอร์ชมีผลงานละครออนแอร์
นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอพี่สังเวียนแกคิดจะแย่งผู้หญิงของฉันแกก็ต้องมาชกกับฉัน ถ้าแกชนะก็เอาผู้หญิงไป พี่เข้าใจผิดแล้วฉันไม่เคยคิดเลยนะพี่แกไม่ต้องพูดมากเวทีนี้ไม่มีพี่ไม่มีน้องสู้ด้วยกำปั้นสู้ดิ แกไม่สู้ ฮะไอ้กำปั้น ทำไมแกไม่สู้
คนเอาใจก็เอาใจคนห่วงใยอยู่เป็นร้อยยังจะคอยแต่เธอคนหนึ่งคนนี้ เธอจะคิดออกบ้างไหมเธอจะรู้สึกบ้างไหมใครจะเป็นจะตายไม่ได้เห็นเธอ โว้โอ้โอ้โอ้โว้โอ้โอ้โอ้ อุ่นใจเมื่อไกลเธอ
ฉันสงสัยนะ ว่าทำไมไอ้พันเทพถึงรู้เรื่องฉันมากมาย เพราะมีเธอไง มีเธอคอยคาบขายบ่อยพันเทพอะ
หยุดพูดสักทีอ่ะ
ทำไม ทนฟังไม่ได้หรือไงความจริงอะ
นายไม่รู้อะไรอ่ะอย่าพูดเลยดีกว่า
ทำไมฉันจะไม่รู้ เพราะฉันเป็นคนที่เจ็บไงในวงการบันเทิงมันก็จริงๆแล้วมันก็เป็น ชีวิตจริงกับ กับในละครมันก็คล้ายๆกันนะมันเป็นวงการมายาอะไรเงี้ยซึ่งเราเจอคนหลายรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็ ต้องคิดดีๆมองคนดีๆอะไรอย่างงี้นะครับผมผมว่าจริงๆแล้วอาชีพนี้เป็นอาชีพที่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าสบายนะครับจริงๆแล้วทำงานก็หนัก เพื่อนก็ไม่ได้เจอใช่ไหมฮะแถมยังต้องทำตัวเป็นแบบบุคคลตัวอย่างเพราะว่าเราอยู่ในจอทีวีเนี่ยเด็กๆก็ดูเยอะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำอะไรไม่ดีเนี่ย เสียไปถึงคนอื่นคนอื่นดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นตัวอย่างให้ดีไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กไม่ได้อีกอะไรเงี้ยฮะ
และด้วยความที่เป็นนายแบบหนุ่มพอร์ชมักจะถูกจับให้ present body อยู่เสมอ และแน่นอนค่ะ เป็นไปตาม step เหล่าบรรดาเก้งกวางบางชะนีหมีเม่นอีเห็นกระต่ายระองละมั่งต่างก็พากันโหวตให้หนุ่มพอร์ชติดอันดับแทบทุกโพลและล่าสุดหนุ่มหน้าใสคนนี้ก็ปลื้มปริ่มจนยิ้มไม่หุบกับผลรางวัลขวัญใจเพศที่สามจากงาน Star Party ยี่สิบสาม ปี TV Pool
ครับผมสวัสดีครับ ก็ดีใจนะครับได้รางวัลสำหรับ ชาวสีม่วงนะครับเพศที่สามนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคะแนนโหวตนะครับแล้วก็ขอบคุณเพศที่สามด้วยแล้วกันนะครับน่ารักมากนะครับผม
นาทีนี้คงไม่ต้องสาธยายให้มากความว่าหนุ่มพอร์ชฮอตแค่ไหน เพราะเท่าที่เช็คดูขอบอกค่ะว่าคิวงานบานบุรีมากๆ และยิ่งตอนนี้ก็กำลังเต็มที่กับละครหยกเลือดมังกร ซึ่งประกบกับนางเอกสาวสุดสวย มิ้นท์พิชยา on air เมื่อไหร่อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ครับ
เขินไหมคะนางเอกสวยขนาดนี้
เขินครับฮะผมชอบเขาแหมน่ารัก
อืม
<laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ
พี่พอสอ่ะ น่ารักค่ะชอบพอสเหมือนกัน <laughs> มินไม่ค่อยไม่ค่อยบูเท่าไหร่ค่ะของมินจะดราม่าใช่ของพอสอาจจะบูค่ะ
ก็บูบูด้วยดราม่าด้วยนะฮะแต่ละครนี้ก็หนักไปทางดราม่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เต็มตัวเยอะฮะแต่เรื่องนี้ก็คงต้องไปหัดปืนซะส่วนใหญ่มันจะยิงกันซะส่วนใหญ่ฮะรู้สึกดีมากๆนะครับที่มีคนชอบเราแล้วก็ติดตามผลงานนะฮะเรากรี๊ด <laughs> ที่มีคนติดตามผลงานเรานะครับก็ปลื้มครับผมยังไงก็อยากให้ติดตามผลงานพอร์ชตลอดไปแล้วกันนะครับพอร์ชก็ยังเป็นพอร์ชคนนี้เหมือนเดิมแหละฮะ ตลกตลกไงฮะเข้ามาคุยกับผมได้นะฮะไม่ต้องอายนะฮะ ผมคุยด้วยทุกคนนะครับผมไม่ต้องเขินนะครับมาได้เลยครับ
เธอจะคิดออกบ้างไหมเธอจะรู้สึกบ้างไหมใครจะเป็นจะตายไม่ได้เห็นเธอ ขอฉันอยู่ข้างข้าง อได้ไหม ขอฉันอยู่ฟังเสียงเธอได้ไหม โว้โอ้โอ้โอ้โว้โอ้โอ้โอ้ อุ่นใจเมื่อไกลเธอ รักฉันอยู่บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ขออยู่ใกล้เธออีกนิดได้ไหม โว้โอ้โอ้โอ้โว้โอ้โอ้โอ้ติดใจเมื่อพบเธอ